ค่ะในพริก ต้นพริกที่ร้านนะคะ อ้อยใส่กระถางหนึ่งมันสองอย่าง อีกอย่างหนึ่งอิตาลีแล้วก็อย่างหนึ่งก็ไทย <coughs> มันสุกแล้วค่ะ อ้อยต้อง ต้องเด็ดละ เพราะว่าอากาศหนาวแล้ว สุกเต็มเลย ต้นมะเขือไม่ทราบว่าทำไมมันไม่มีลูก มันไม่มีแต่ดอกแต่มันไม่ออกลูก สงสัยเป็นต้น ต้นตัวผู้มั้ง อันนี้ก็ผักแพรวนะคะ เยอะมากเลย ที่บ้านก็กระถางหนึ่ง อันนี้ที่ร้านค่ะ ต้นมะเขือก็เยอะ แต่มันไม่มีลูก ไม่เข้าใจ นี่ค่ะ โอเค เดี๋ยวอ้อยไปเด็ดต่อ มันสุกแล้วค่ะพริก แล้วหนาวแล้วด้วย โอ้ยตายแล้ว เด็ดมือข้างเดียวลำบาก ถ่ายไปด้วยแล้วก็เด็ดไปด้วย อืม โอเคเพื่อนๆ อ้อยไปเด็ดให้มันเสร็จก่อน ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ อ้อยก็เพิ่งกลับมาถึงบ้านนะคะ เลิกงานเสร็จก็กลับมาถึงบ้าน เนี่ยค่ะ สองทุ่มกว่าค่ะ ดอกสวยๆ ดอก อันนี้ก็ผักแพรวนะคะ กินไม่ทันค่ะ ที่ร้านก็อีกต้นหนึ่ง อีกกระถางหนึ่ง นี่ก็สะระแหน่ นี่ค่ะ ต้นดอกก็ยังสวยอยู่เหมือนเดิมค่ะ โอ้ อันนี้ดอกใหญ่เลย ดอกเริ่มเทิ่มเลยนี่ อ้อยย้ายต้นพริกต้นอะไรไปไว้ที่ร้านเยอะแล้วค่ะต้นมะเขือ ตอนนี้พริกมันสุกแล้วค่ะเพื่อนๆเห็นไหม สุกหมดแล้ว ได้เก็บแล้วนะคะ อันนี้เป็นพริกของอิตาลี ลูกค้าเขาให้เม็ดมันมาค่ะให้พันธุ์มันมาอ้อยก็มา มาเพาะเองมันก็ขึ้นมาเป็นอย่างนี้แต่เผ็ดมากเลยเผ็ดมาก นั่นดู กระโดดแล้ว ไอตอนนี้นี่ ชอบขึ้นที่สูง ต้นดอกก็ยังเหมือนเดิม เนี่ยของปีที่แล้วก็ยิ่งเยอะเลยค่ะ ต้นดอกปีที่แล้วก็ยังเยอะเหมือนเดิม ต้องรดน้ำแล้วเนี่ยแห้งอีกแล้ว แต่ที่เยอรมันนะคะมัน มันหนาวแล้วค่ะเพื่อนๆเริ่มหนาวแล้ว ดูใบขิงอ้อย รอให้มัน มีใบแล้วจะยำหน่อไม้ซุปซุปหน่อไม้ค่ะทางภาคเหนือเขาจะทำ ซุปหน่อไม้ใส่ใบขิงนะคะ ใบขิงแล้วก็ผักแพรวนะคะ นะ นะ กินไหมพริกเผ็ดๆนั่น นั่น ดู หน้าดำ หน้าดำลูกกระตาดูดิ ฮะเห็นอะไร เห็นอะไรมองหาแมลง หืม มองหาแมลงใช่ไหม ฮะจะมาดักแมลงอีกแล้วไปแม่ไปรดน้ำก่อน รดน้ำดอกไม้ก่อน ค่ะเพื่อนๆ เริ่มมืดแล้ว จะสามทุ่มแล้วค่ะ รดน้ำต้นไม้ก็มานั่งเล่น ดอกก็ยังสวยอยู่นะคะ พริกก็สุกแล้ว มาค่ะ มาดื่มกัน โชคดีค่ะ ก่อนนอน <laughs> เขาให้ดื่มวันละแค่นี้นะคะ ห้ามดื่มเยอะ สำหรับเลือดลม จริงๆค่ะ แต่ต้องเป็นไวน์แดงนะคะ ใครเลือดลมไม่ดีกินไวน์แดงประมาณนี้แหละค่ะ รดน้ำต้นไม้เสร็จแล้วเราก็มา นอนแช่อ่างกันค่ะ น้ำร้อน นอนแช่น้ำร้อนค่ะ มาดื่มไวน์ด้วยกัน จิบไวน์ไปด้วยนอนแช่น้ำร้อนไปด้วยค่ะ ก็จะอย่างนี้ทุกวันนะคะ เลิกงานมาก็ ทำความสะอาดร่างกายเนาะ น้ำร้อนๆ อากาศเย็นๆ <laughs> นั่น เสียงอะไร เวลาแช่น้ำร้อนนะคะ ก็สบายผ่อนคลายค่ะ เราทำงานทั้งวันนะคะ ทำงานทั้งวันก็แช่น้ำร้อนแล้วก็ ใส่น้ำยาลงไปนี่ก็ได้ค่ะ น้ำยา น้ำยา อันนี้เขาบอกว่าน้ำยาสำหรับแช่นะเอ้ยสบู่ สำหรับแช่นะคะเนี่ย ใส่ลงไป อุ้ยเยอะแยะมากเลยเนี่ยขวดพวกนี้โอ้ยเต็มบ้านเลยเนี่ย เพราะว่าบริษัทของสามีเขาให้ฟรีค่ะ ทุกๆสามเดือน เดี๋ยวจะต้องเอาไป มันมีหลายกล่องอะอยู่ที่บ้านเนี่ยค่ะ เดี๋ยว ถ้ามีโอกาสก็จะเอาไปให้ พวกบ้านคนชรานะคะ คนชรา ที่นี่บ้านบ้านอะไรเขาเรียกว่าบ้าน บ้านคนชราบ้านอะไรเงี้ยพวกเราจะเอาไปให้ ให้ บริจาคบริจาค พอเราใช้เองไม่หมดวุสบู่ก้อนเนี่ยโอ้โหไม่รู้กี่กล่องอยู่ เอ้ยแจกลูกค้ามั่งเอาไปแจกเพื่อนฝูงมั่ง ไม่ได้ไปวัดไทยนานแล้ว ถ้าได้ไปวัดไทยก็จะ เอาไปบริจาคเอาไปทำบุญนะทำบุญ ไม่ได้ไป ไม่ได้ไปวัดไทยนานแล้ววัดไทยวัดลาวนะ ส่วนมากเขาก็จะทำวันอาทิตย์กันนะคะแต่วันอาทิตย์อ้อยงานเยอะ มันไม่ได้ปิดร้านนะคะอ้อยอ้อยทำคนเดียวด้วย เดี๋ยวถ้ากล่องมาเดี๋ยวจะแกะให้ดู เยอะมากเลยทุกๆสามเดือนเขาก็จะให้ฟรี รู้สึกว่าตอนที่โคโรนาเดือนที่เดือนเดือนเดือนโควิดมันมาน่ะก็ได้ค่ะแต่แต่เขาไม่ได้แจกกล่อง รู้ไหมว่าเขาแจกอะไรเขาแจกหน้ากากอนามัย <laughs> สามีหัวเราะ <laughs> แทนที่จะได้กล่อง กล่องสบู่กล่อง สบู่เหลวสบู่ก้อนสบู่ทุกอย่างนะคะ ของยี่ห้อโดบค่ะ เยอะมากเลย แล้วก็ของผู้ชายก็มีอาเช่หรืออะไรเงี้ยเยอะแยะมากเลย ตูสตาสอะไรเงี้ย เยอะมากเลย ของใช้ในบ้านก็มีค่ะของใช้ในบ้าน อย่างน้ำยาซักผ้า น้ำยา ขัด ครัวอย่างเงี้ย ขัดเตา เยอะแยะค่ะหลายอย่าง แฟบ น้ำยาซักผ้าแล้วก็แฟบแล้วก็อะไรอีกอ๋อ ไอ้ไอ้นั่นอะไอ้หัวหัวห่านอะน้ำยาล้างส้วมโอ้ยได้เยอะมากเลย ที่บ้านอ้อยนี่ไม่ได้ซื้อของใช้ในบ้านเลยค่ะ สามีบริษัทได้มาหมดทุกอย่าง เนี่ยถ้าหากว่าอยู่ใกล้พี่น้องใกล้อะไรนะอ้อยก็จะเอาไปให้ จะได้มันเยอะมากเลยอ้อยไปไล่แจกชาวบ้านแจกคนจนแจกคนที่เขามีน้ำใจต่อเราเราก็ให้คือให้ ให้อะไรเขาไปมั่งนะคะ เยอะมากค่ะ ขนไปเมืองไทยไม่ได้มันหนักเนาะ สบายตัว อ้อยก็เลิกงานมาก็จะมาแช่น้ำร้อนอย่างนี้แหละค่ะแช่น้ำร้อนแล้วก็ กินบายไป แล้วก็ไปนอนเล่น สักแป๊บแล้วก็หลับ สบายค่ะ ถ้าไม่อาบน้ำก่อนนี่เราต้องชำระร่างกายเพราะว่าเราทำงานแบบเจอผู้คนสัมผัสผู้คนอะไรเงี้ยนวดเงี้ยเราต้องทำความสะอาด ร่างกายหลังจากเรานวดเสร็จเราก็ไปล้างมือ ล้างน้ำยา พอเรากลับมาบ้านเราก็ชำระร่างกายนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆ ไปทำความสะอาดร่างกายเสร็จแล้วก็จะไปนอนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะ